สวัสดีครับ วันนี้สามารถมาส่งอาหารเสริมจิงโกมิกให้กับคุณยายองุ่นหลายท่านหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ คุณยายองุ่นนี่นะฮะตัวจริงเสียงจริงครับผมสวยสวยสมัยเป็นสาวนี่คุณตาบอกว่าสวยที่สุดเลย
เออสวยยายสวยกว่า เออ
ถ้าไม่สวยคุณตาก็คงจะไม่จีบนะครับเดี๋ยวเรา
เออ
ไปนี่ดูคุณตากันหน่อยนี่หล่อไหมฮะจมูกโด่งคมสัน90
อย่างนั้นอีกแล้ว
กว่านะคุณตาเนี่ย
ตาเก้า
ส่วนคุณยาย80เกือบจะ9แล้ว
88
คุณยาย88เนี่ย นะเดี๋ยวเราทักทายกันสัก 2-3 นาทีให้คุณยายองุ่นแนะนำตัวหน่อยครับ คุณยายชื่ออะไรครับ
ยายชื่อองุ่น
นามสกุล
นามสกุลอินสวรรค์
โอ้อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณยาย
อายุ88
88คุณตาละครับ คุณตาชื่ออะไรอ่ะ
ในเอื้อนอินสวรรค์
ครับ
อายุ90 91แล้ว
90 กว่า ครับ ปกติคุณตาคุณยายเป็นคนอุทัยเอาชัยนาท
เอาคนชัยนาท
ชัยนาท อยู่
ครับ
มโนรม
ครับก็มาอยู่โคราชหลายปีแล้วเนาะ
10 ปีกว่าแล้ว
4 ปีกว่าแล้ว ก็ตอนนี้สั่งจิงโกมิกมากินเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ฟังรายการวิทยุ
โอ้
ไม่เคยขาดเลยเนี่ย
ไม่เคยขาด
ไม่กินไม่เคยขาดเลย
ไม่เคยขาดจนวันเดียว
ครับ ทีละโหลสองโหล <laughs> ทีนี้คุณยายเลยเปลี่ยนใหม่จากสั่งเป็นโหลสั่งทีละ2 กล่อง เพราะว่าจะได้เห็นหน้ากันบ่อยๆ
อ้าว จะได้เห็นหน้าสามารถบอกจะได้เห็นหน้าใช่ไหม
จะได้เห็นหน้าบ่อยๆยังอยู่ก็รู้เลยว่าเพราะคุณยายสั่งรอบก่อนก็โอ้เป็นโหลเลย
ยายเลยเอา ยังอยู่อีกนะเนี่ย
เยอะ
เยอะเยอะเยอะครับเดี๋ยวคุณยายสามารถจะถามนิดนึงว่าคุณยายได้ข่าวว่าคุณยายเป็นเบาหวาน
ค่ะ
เป็นมานานยังครับ
ก็นานแล้ว
นานนาน
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
อ่า
แต่ไม่แปลกใจแล้วครับไม่ถามอะไรหรอกพอมาทีไรก็ได้กินแต่ของหวานนะครับเนี่ยนะฮะทีนี้ก็เลย
ก็
<laughs> ลูกสาวคุณยายเอามาให้สามารถเลยรู้เลยว่าทำไมคุณยายเป็นเบาหวาน
ยายเป็นมาหลายนะเนี่ย
นะ
ไอ้เนี่ยเป็นเวียนหัว
ขาดไม่ได้เอาละเข้าเรื่องกันนิดนึงนะครับคุณยายบอกว่าตั้งแต่กินจิงโกมิกเนี่ยมันคุมอยู่
อยู่
ใช่ไหมฮะ
อยู่
ทุกอย่างมันปกติหมดเลย นอนหลับก็ดีนะคุณยายเนาะ
นอนหลับ
ก็ดี
กินอาหารตรงเวลาแล้วก็ทานยา
ทานยา
ครับ
ไม่เวียนหัว
ดูแลตัวเองดีทานอาหารเสริมจิงโกมิกเป็นประจำ
สมองโปร่งดี
นะ ก็หมอเขาบอกว่าให้คุณยายทานข้าวตรงเวลาทานข้าวมื้อละ1
อ่า
กำมือ แต่ทานยา2 กำมือ เพราะว่าก่อนอาหาร1 กำหลังอาหาร1 กำ
ตอนเย็นนี่อีก5-6 เม็ดเนี่ยตอนเย็นอีกเช้านี่เต็มฝ่ามือตรงนี้เลยเต็ม
เต็มฝ่ามือเลยครับ
โอ้โห
แต่ไม่เป็นไรหรอกคุณยายอยู่ได้ขนาดนี้เราสามารถดีใจนะครับคุณตาด้วยแข็งแรงแข็งแรงคุณตานี่ตัดต้นไม้ได้นะโอ้โห
ยังปีนต้นไม้ได้
ปีนต้นไม้ได้
นี่เขาห้ามแล้วเนี่ยเขาห้ามเนี่ย
ยกเอา
นี่ก็ซื้อรถใหม่ๆไงเขาไม่ให้ขี่รถจักรยานไอ้รถเครื่องเขากลัวเป็นลม
ก็ มันอัศจรรย์ใจตรงที่ว่าหูก็ดีตาก็ดีเวลาโทรมานี่คุณตาคุยสื่อสารได้ชัดแจ๋วเลย เก่งมากเลยครับ อันนี้เป็นกล่องที่เท่าไหร่แล้วคุณยายจำได้ไหม
โอ้โหไม่ได้ครับเยอะจัดเป็น
โอ้โห กิน
เยอะ
กระบุง
มานานแล้วอ่ะ
จัด
เป็นหาบมั้ง
เป็นหาบเลย หาบกลับบ้าน
หาบเป็นหาบ
เออ
บอกท้ายตาบอกก็เลยบอกยายทานเป็นหาบไม่ได้เป็นกล่อง
เอ อ
สั่งที 5-6 กล่องนี่เพิ่งน้อยวันเนี้ยเพิ่งน้อยวันนี้เนี่ย
คน ครับ
อยากจะเจอสามารถ
อ่า
ให้มาบ่อยๆ
<laughs> ลูกหลานก็ดีใจด้วยเนาะคุณยายทานอาหารเสริมคุณตาก็ทาน
ทานด้วยกันนะ
จิงโกมิกเป็นประจำ นะ
ไม่เคยขาดเลยนะ
ไม่เคยขาดเลย
จริงๆ
อืม ได้ข่าวว่าไป อุทัย ก็เอา ไปชัยนาท
ไปที่นั่น
ไปชัยนาทเอาวิทยุไปด้วยเหรอคุณยาย
เอาวิทยุไปเปิดก็ไม่ดัง
เอา
โอ้
<laughs>
เนี่ย
ข้าว
ที่นั่นมันไม่มีสามารถนะคุณยาย
เหรอ
ไม่
ไม่มี
ไม่มี
คุณยายคิดว่าวิทยุไปเปิดที่ไหนก็จะมีสามารถที่นั่น
ไป
ใช่
กำแพงก็ไม่มี
เออลูกสาวเขาก็ห้ามแล้วว่าอย่าเอาไปมันไม่มี
อ่า
ยายไม่เชื่อยายบอกว่าเปิดที่ไหนก็ต้องมีเพราะสามารถอยู่ในวิทยุ
เออ
<laughs> โอ้ขอให้คุณตาคุณยายสุขภาพแข็งแรงอย่างนี้ตลอดไปนะครับให้ลูกหลานได้รับใช้เป็นนานๆนะครับขอบคุณ
จ้า
ครับสวัสด
ครับคุณยายขอบีคุณครับคุณตาครับนะ
สวัสดีลูก
บอกกระตา
ท่านใดที่ชมอยู่หรือฟังอยู่นะครับก็เนี่ยดูคุณตาคุณยายเป็นต้นแบบนะครับการดูแลสุขภาพนะอารมณ์ดีแล้วก็นี่แหละครับเคล็ดลับของคุณยายคุณตาทานจิงโกมิกมา หลายปีแล้วนะ
บอกเป็นหาบบอกมัน
เป็น